มึงเหมือนควายเกิดลูกอ่ะเสียงเหมือนควายเกิดลูกอ่ะ
เดิมอีก
ไอ้แบงค์มา
ยังไม่โควิดเหรอ สามคนมึงไม่ผิด
สองครั้งไม่ใช่เหรอ
สองครั้งครับสองครั้ง
สองครั้งสองรอบ
แหล่นี่ยายาสองครั้ง
แล้วเลยยี่สิบสิบสองรอบไม่ใช่เหรอ
ครั้งแรกนี่ครั้งที่สองเอาสมุดยัด
เออ
ไม่แก้
สองอยู่จ้า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
แล้วก็เต้นเลยเนี่ย
อย่าลำดิ
เฮ้ยไปเมฆเยอะ เด็กสามสิบ
เหมือนที่ขึ้นสวรรค์น่ะ
เฮ้ยไปยืนคุยเสร็จแล้วเหรอ
งานก็ไม่ทำงานก็ไม่ทำมู
เจ๊เจ๊ดูดูมีมองนาฬิกาด้วยนะ
ตอนไม่เจ็บใช่ไหม
โตโคตรนิ่งเลยอะ
เจ็บดิ
ไม่นิ่งไม่สรุปเอามาเลยเยอะเลย
นี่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 กดแป้นพิมพ์เข้าไปแล้วนี่กดจอยเขา
เฮ้ยไอโมไม่ลงโอ้แม่งชาว่ะ
ดูดูกดจอยกดจอยเดี๋ยวกดจอยเชื่อกู
ส่งยี่สิบสองข้อจะไม่ส่งอีกสิบข้อกับใบงานข้างหลังไง
เชื่อตีโดนมือกูสัตว์เอ้ย
มาสินสรุปเยอะเลยเยอะที่สุดสินสรุปไม่เคยส่งอะไรเลย เจ็ดสิบ
โอ้เอาไปเลยกดกดจอยดิ
โลตังนั่งเมฆแล้ว
โอ้โห
เจ็บตูด อะไรอ่ะ
โหหมา
อ๋อดูดูดู เริ่มหนึ่งใหม่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่แล้ววะเหลียว กูไม่รู้ ทำไมทุกคนโดนตีเบาอย่างวะ
เจ็บ ต้องร้อนเจ็บไหมโดนเท่าไหร่
สามเอ้ยยี่สามเลยวะ
อ้าวเหรอ
บิ๊กบิ๊ก กูโคตรชอบกล้องข้างหลังอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมีแบงค์อะไรแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบเต็มเลย
แชมป์ลงเอฟแล้วแชมป์
ลงเลยฮะ
ข้างหลังมันมีประโยชน์ไง
เออ เฮ้ยเอามาแบ่งกูดิข้างหลังมึงอ่ะ
รวยเท่านั้นแหละถึงจะอ้วนได้ใช่ไหมตาตาใช่ไหมคนรวยเท่านั้นแหละถึงจะอ้วนได้
นี่ครูว่าไปทำที่บ้าน
บุหรี่ไว้เหี้ย
ไม่เหมือนพวกแห้งๆบ้านจน
<laughs> แบงค์โหดเลย
แบงค์ลำ
ไม่เหมือนคนจนหรอ
สไลด์มาหรือยัง อิตาลี
สี่สิบทีนั่งกันอื้อ โหสี่สิบที
เน้นๆเลยอ่ะ เนี่ยมันก็ลดปากกาไม่เห็นได้นี่หรอ
อะไรไม่ได้อัดมึงไม่โดนไม่โดน
มึงทำอะไรเนี่ย
เอาไปดูเล่นๆเฉย
เคยเห็นมันอยู่ในเฟซป่ะ เอ้ยแชมป์ไอ้เหี้ยมึงถอดเคสมาก่อนดิ
ไม่ให้
มึงถอดเคสมาก่อนเอามาแบ่ง
ถ่ายรูปไป แบงค์มาต่อยัง
ทำไมตูดต้องใหญ่ด้วยวะ มันมันเกิดมันเกิดตามรถเดียวไว้นี่เลย
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
เหมือนม้าเกิดลูก เอาฟันเฉาะไม้ดิสัตว์
เฮ้ยของใครวะน่ะ ใคร
เย็นแล้วเหมือนเหมือนไก่ออกลูกอย่างเงี้ย
ใคร
ม้าเกิดลูก
โอ้
อีกทีนึง
เอา ชื่อใครเป็นพอแบงค์มั้งวะ
บาสหมอบดิบาสหมอบก่อนหมอบ หมอบลง
หมอบดิ แม่งหมอบพื้นเลย เฮ้ย
บางบางคนก็โดนแรงบางคนก็โดน
งานเดียวอะออกแบบมา
ดูเยี่ยไปกันดูเยี่ยไปเว้ย โอ้เออไปดูเยี่ยไปไอ้เหี้ย
ขายเหลือ
โอ้โอ้
ไปดูไอ้ไผ่ไผ่
ขายเหลือขายเหลือ ร้อยร้อยไม่ได้เหรอคนนั้นอ่ะ
เออสุยบน
เฮ้ยร้อยไม่ได้เหรอคนนั้นอ่ะ
โดน
นึกถึงพ่อแม่เขาไว้ด่าพ่อแม่ในใจ
เฮ้ยอะไรค้างข้างบนวะ
ค้างอะล่ะ
เฮ้ยเหมือนแล้วมัน
เย็ดเย้
แซวแซวแซวแกหน่อย
ไม่เหลืออะไร
โอ๊ยเจ็บเปิดเปิด เปิด
ออกแบบมีสองหน้า
เปิดเปิดหันหน้ามานี่หน่อย
โหเยอะเลย
โดนแล้วเอาเฮ้ยไม่พายเรือ
ยืนแอคเหมือนดาราเลย
เนี่ยบ้าเหรอมา
เนี่ย ไผ่พงศธรน่ะ
ถ้าเก้าอี้ไม่ได้
โดนมือหวีกูตบนะโต้งอ่ะ
เออ